ครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่หายากและน่าสะสม เป็นรุ่น สมทบทุน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับ เป็นเนื้อทองแดง สร้างเมื่อปี 2536 ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็น สัญลักษณ์ แบบนี้นะครับ ครับ เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ครับ เหรียญโดยรวมถือว่าสมบูรณ์นะครับ เหรียญไม่เคยผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้ ไม่เคยผ่านการใช้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ